มานะครับ แต่ภาษากะเหรี่ยงจะเรียกว่ากือแฉนะครับกือแฉนะครับทุกคน นี่ครับมี 3-4 ดอกนะครับทุกคน อร่อยนะทุกคนบอกตรงๆครับเห็ดอันนี้เราผัดอร่อยมากครับทุกคนผัดกินนะครับอร่อยนะครับ เห็ดมันปูครับโอเคนี่ครับทุกคน เห็ดระโงกใช่ไหมครับทุกคนหรือว่าเห็ดไข่ห่างนะครับทุกคน แต่ดอกมันบานหมดแล้วนะครับไม่อยากเอาไปครับเพราะว่ามัน เวลาเอาไปมันจะเละหมดแล้วนะทุกคน นี่ครับทุกคน นี่ เห็ดระโงกหรือเปล่าครับทุกคน สีแดงเจี๊ยบเลยครับ หรือว่าเห็ดไข่ห่างครับทุกคน นะครับทุกคน นี่เห็ดเพาะนะทุกคน นี่เห็ดเพาะ ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยทุกคน น่าจะมีอยู่นะครับบริเวณนี้ผมว่า รู้สึกว่าจะเห็นลูกใหญ่ตรง นี่ลูกใหญ่ๆนี่เห็ดเพาะครับ เมื่อกี้มันมีที่นี่อีกลูกหนึ่ง นี่ครับ โอ้กำลังออกใหม่ๆทุกคน นี่นะ ครับสวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ Dow Lifestyle วันนี้ผมก็ไม่ได้มาคนเดียวครับผมมากับ น้องปีโป้นะครับทุกคน นี่ครับเราสองคน จะมาหาเห็ดนะครับทุกคนนี่อุปกรณ์ของเราครับนี่นะครับ กือนะครับกือไม่รู้ว่าภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรครับทุกคนก็แนะนำมาหน่อยนะครับทุกคนใครที่รู้จัก ชื่อนะครับ โอ้โหมี สัตว์เลี้ยงของชาวบ้านนะครับ เต็มไปหมดเลยครับผมก็ได้จอดรถบริเวณนี้นะทุกคนเห็นไหมครับ นู่นนะครับสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านนะครับทุกคน โอเคครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆพี่ๆไปหาเห็ดกันนะครับทุกคนไม่รู้ว่าเราจะได้กันหรือเปล่าก็ ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับทุกคนโอเคนะครับ นี่นะครับทุกคนระหว่างที่เราเดินมาเราก็มาเจอเห็ด ไม่รู้ว่าใช่เห็ดมันปูหรือเปล่าผมจำชื่อไม่ได้แล้วทุกคน เหมือนกับว่ามีเพื่อนๆพี่ๆคอมเมนต์มานะครับ แต่ภาษากะเหรี่ยงจะเรียกว่ากือแฉนะครับกือแฉนะครับทุกคน นี่ครับมี 3-4 ดอกนะครับทุกคน อร่อยนะทุกคนบอกตรงๆครับเห็ดอันนี้เราผัดอร่อยมากครับทุกคนผัดกินนะครับอร่อยนะครับ เห็ดมันปูครับโอเคนะครับเดี๋ยวจะเก็บใส่กระเป๋ากันนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคน เห็ดชนิดนี้ เขาเรียกว่าเห็ดอะไรนะครับใครที่รู้จักชื่อคอมเมนต์มาให้ผมหน่อยครับทุกคน ผมไม่รู้จักชื่อนะครับนี่ครับ โอ้โห ดอกสวยงามมากๆครับมีสองที่นะครับตรงนี้ก็มีนะครับ นี่ครับคน เขาเรียกว่าเห็ดอะไรนะครับใครรู้จักชื่อคอมเมนต์มาให้ผมด้วยนะครับ ผมยังไม่รู้จักชื่อนะครับ ครับ บริเวณนี้จะเป็นป่าสนนะครับทุกคน และมีเป็นสันเขานะครับสูงมากครับทุกคน ตอนนี้ กำลังขึ้นสันเขานะครับ เห็ดน่าจะมีเยอะเหมือนกันครับแต่มันมีหลายชนิดครับ บางชนิดเราก็ไม่เคยกินนะครับ ก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับก็ไม่กล้าเอาไปนะครับทุกคน เพราะว่า ไม่เคยกินนะครับ จะเอาเฉพาะที่เคยกินนะครับทุกคน แต่ผมจะถ่ายรูปไว้ให้นะครับใครที่รู้จักชื่อก็คอมเมนต์ให้หน่อยครับ เห็ดชนิดไหนที่กินได้ก็คอมเมนต์มาให้หน่อยนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคน ผมก็ได้เก็บไปด้วยนะครับน่าจะเป็นเห็ดก่อแดงนะครับทุกคนนี่ครับสีแดง นี่นะครับผมเคยกินกับพี่เชฟนะครับทุกคน แต่ผมไม่เคยไปหานะครับเห็ดก่อแดงสีแดงๆแบบนี้นะทุกคน แต่ไม่รู้ว่า กินได้หรือเปล่าทุกคน ใครที่บอกที่กินได้ คอมเมนต์มาให้หน่อยนะครับทุกคน นี่ครับสีแดงนะครับ เนี่ยทุกคน เห็ดก่อแดงครับทุกคน เยอะมากเลยทุกคนนี่นะครับ นี่ครับ เต็มไปหมดแล้วทุกคน โอ้โห ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะครับเห็ดชนิดนี้นะครับ น่าจะแพงเหมือนกันนะทุกคน เห็ดกอแดงนะครับทุกคน นี่ครับ บริเวณนี้ก็มีนะครับทุกคน โอ้โหเยอะมากเลยครับทุกคน ดอกใหญ่ด้วยนะครับทุกคน นี่ครับ เห็ดกอแดง นี่นะครับทุกคน อันนี้ก็ใช่นะทุกคน นี่ครับ โอ้ เยอะมากมากครับทุกคน นี่ครับทุกคนน้องปีโป้เก็บเห็ดนะครับ นี่ เห็ดมันปูใช่ไหมครับทุกคนนี่นะครับ นี่นะครับเก็บใส่กระเป๋าดีกว่า กึเก็บใส่กึนะไปต่อ นี่ครับคน เห็ดระโงกใช่ไหมครับทุกคนหรือว่าเห็ดไข่ห่างครับทุกคน แต่ดอกมันบานหมดแล้วนะครับไม่อยากเอาไปครับเพราะว่ามัน เวลาเอาไปมันจะเละหมดแล้วนะทุกคนนี่ครับ ดอกใหญ่มากครับทุกคน เสียดายครับบานหมดแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวไปหาใหม่ครับน่าจะมีอยู่นะครับบริเวณนี้ นี่ครับทุกคน บริเวณป่าที่นี่โอ้โหค่อนข้างจะทึบมากครับทุกคน เห็ดอันนี้เห็ดอะไรครับทุกคนคอมเมนต์มาให้หน่อยนะครับไม่รู้จักชื่อนะครับทุกคน ต้องขออภัยนะครับมาเห็ดแต่ รู้จักชื่อเห็ดไม่หมดนะครับ บางอันก็ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่า นี่ ครับตอนนี้ผมก็ได้ขึ้นมานะครับตาม สันเขานะครับ โอ้โหมืดครึ้มมากนะครับไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่า นี่ครับ น้องปีโป้วะ กินผลไม้ นี่ครับ ผลไม้อะไรผมก็ไม่รู้นะครับไม่เคยกินครับแต่น้องปีโป้กินครับ นี่ โอ้โห ลองกินให้ดูหน่อย รสชาติเป็นยังไงบ้าง รสชาติ หวานหรือว่าเปรี้ยวหวานใช่ไหมครับ
หวานครับ หวานขมขม
เดี๋ยวผมจะลองกินนะครับ นี่ อร่อยครับทุกคน
ทาสีปากอย่างนี้
อร่อยครับ หวานหวานขมๆนิดหน่อยครับ ผมเจอเยอะนะครับแต่ผมไม่เคยกินนะครับ ผมนึกว่าเขาไม่กินครับเห็นนกกินอยู่ครับแต่ว่า ผมจะลุยกันต่อครับทุกคน นี่ทุกคน ผมมาเจอหอยนะทุกคน หอยนี่ เราสามารถกินได้ครับแต่ไม่รู้จักชื่อนะทุกคน หอยอะไรก็ไม่รู้ครับอันนี้เห็ดอะไรครับ เห็ดไม่ดี นี่ครับ หอยนี่กินได้ เอาไปด้วยนะครับ อร่อยนะหอยชนิดนี้นะครับแต่ผมไม่รู้จักชื่อครับ อร่อย มันจะออกมันอยู่ตามป่าตามเขา เห็ดมันปูนะครับนี่ครับ นี่ครับ ดอกใหญ่ๆครับทุกคน มันเริ่มที่จะบานแล้วนะทุกคน ดอกใหญ่มากนะครับ นี่ครับทุกคน เอาไปผัดอร่อยมากครับผม ผักใส่พริกกระเทียมอะไรแค่นี้นะครับ ใส่น้ำปลา อร่อยนะครับทุกคน เห็ดมันปูน่าจะใช่เห็ดมันปูครับเหมือนกับว่าพี่ๆเพื่อนๆคอมเมนต์มาให้ดูนะครับ นี่ครับ มันจะมียางครับเห็ดชนิดนี้นะครับทุกคนสังเกตได้นะครับ ยางออกเต็มเลยทุกคน โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ กระเป๋านะครับ ลุยต่อครับ นี่นะครับ ตอนนี้ผมก็พักก่อนนะครับ ร้อนมากทุกคน พักกินน้ำครับ ตอนนี้ก็อยู่บริเวณสันเขานะทุกคน นี่ครับ ภูเขาที่นี่ค่อนข้างจะสูงเหมือนกันนะทุกคน น่าจะห่างจากระดับน้ำทะเลน่าจะเป็นพันแล้วนะทุกคน สูงมากครับ บรรยากาศที่นี่ดีนะทุกคน อากาศเย็นนะครับ ไม่ค่อยร้อนนะทุกคน เอาขนมมาด้วยนะทุกคนวันนี้ นะครับ เด็กกินขนมที่ โบะ เย้ เอากล้วย นะครับ กินขนม โอ้ โอ้โห โอ้ โอ้ นี่นะทุกคน เรียกว่าเห็ดอะไรนะทุกคน เหมือนเคยกินนะครับ แต่ไม่รู้จักชื่อนะทุกคน เห็ดอะไรนะทุกคน คอมเมนต์มาให้หน่อยนะครับทุกคน ไม่รู้จักชื่อจริงๆครับทุกคน เห็ดอะไรเนี่ย นี่ครับ ดอกใหญ่มากทุกคน นี่ครับทุกคน นี่ เห็ดระโงกหรือเปล่าครับทุกคน สีแดงเจี๊ยบเลยครับ หรือว่าเห็ดไข่ห่างครับทุกคน เหมือน ไม่รู้ว่าใช่หรือครับ แต่ว่าสีแดง แปลกๆเหมือนกันครับ เอาขามันออกก่อนครับ นี่ครับ นี่ น่าจะใช่ เดี๋ยวเก็บไปด้วยกัน ครับ อยากสอบถามนะครับทุกคน อันนี้คือเห็ดอะไรนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าเขากินหรือเปล่าครับ สังเกตจากร่องรอย เหมือนเห็ด กินนะครับทุกคน เพราะว่า มันมีรอยแมลงแคะนะครับทุกคน นี่นะครับ ร่องรอยของแมลงนะครับ มันแคะอยู่นะครับ แต่ผมไม่เคยกินนะครับทุกคน นี่ครับ วันนี้มันไม่ใช่มาหาเห็ดแล้วครับ มาสำรวจเห็ดมากกว่าครับทุกคน เพราะว่า เห็ดที่เจอผมว่าไม่เคยกินนะครับ <laughs> ส่วนมากไม่เคยกินนะครับ เห็ดที่เจอนะครับ นี่ครับ แต่มันมีตัวหนอนนะครับ กินอยู่นะครับ ทุกคน ผมว่ามันน่าจะกินได้นะทุกคน เพราะว่ามันมีตัวหนอนกินนะครับทุกคน ผมว่าน่ากินได้ทุกคน มันมีร่องรอยของตัวหนอนกินอยู่นะครับ คอมเมนต์มาให้หน่อยนะครับทุกคน ใครที่รู้จัก ชื่อเห็ดชนิดนี้นะครับทุกคน นี่ครับดอกสวยงามเนี่ย กำลังตุ่ม โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะลุยต่อครับ ยังไม่กล้ากินครับไม่กล้าเก็บเลยครับ แล้วมันมีอีกชนิดหนึ่งครับออกเยอะมากเลย นี่นะทุกคน เห็ดอะไรก็ไม่รู้ครับ เยอะมากครับมัน ดอกอ้วนๆใหญ่ๆทั้งนั้นครับ มันน่ากินได้ครับ ดูสภาพครับ โอเคเดี๋ยวเราจะลุยต่อครับ ไปทิ้งไว้ตรงนี้นะครับทุกคน เพราะเราไม่เคยกินเหมือนกันครับ แต่ว่าใครที่เคยกินก็คอมเมนต์มาให้หน่อยครับวันหลังก็จะถ้าเจออีกก็จะเก็บ เอาไปกินนะครับ ถ้าเรากินได้นะครับ เห็ดเยอะนะครับบริเวณนี้ครับเยอะมากครับมีหลายชนิดครับ มีหลายไซส์สี มีหลายสายพันธุ์ครับ เยอะมาก นี่ครับคน ระหว่างที่เราเดินมาเราก็เจอผลไม้ป่าครับ นี่ครับ เขาเรียกว่าสุดุยสานะทุกคนภาษากะเหรี่ยงครับ เขาเรียกว่าสุดุยสานะทุกคน ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรนะจำไม่ได้ครับทุกคน <laughs> น้องดาวไม่รู้เรื่องสักอย่างเลย นี่ครับมีร่องรอยของนกหรือว่ากระรอกครับมากินด้วยนะทุกคนเต็มหมดเลยครับ มีร่องรอยกินเยอะมากครับทุกคน นี่ครับ
พอแม่นะ
หลว มันจะฉวะจะโยนเหรอ <laughs> รสชาติ เหมือน มะเดื่อครับ เหมือนมะเดื่อ อร่อยครับทุกคน ครับทุกคน ตอนนี้ผมกำลังตามหาน้องปีโป้นะครับ ไม่รู้ว่าน้องปีโป้อยู่บริเวณไหนครับ ตอนนี้หากันไม่เจอแล้วครับ ตอนนี้ ต่างคนต่างไปครับ เมื่อกี้ไม่ทันสังเกตนะครับ แล้วก็หลงจากกันแล้วครับ ตอนนี้กำลังตามหาน้องปีโป้อยู่นะครับ หรือว่าน้องเขาไปรอที่รถแล้วครับ ยังไม่รู้เหมือนกันครับ เดี๋ยวผมจะเดินกลับไปนะครับ เผื่อจะเจอน้องไปรอที่รถนะครับทุกคน แล้วก็หลงจากกันแล้วทุกคน ตอนนี้ นี่ครับทุกคน ตอนนี้ผมกับน้องปีโป้นะครับ หากันไม่เจอแล้วทุกคน ไม่รู้ว่าน้องปีโป้หลงไปทางไหนครับ ผมก็งงครับ ตอนนี้ได้ยินแต่กระดิ่งเสียงวัวนะครับ ดังมาจากทางนู้นนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าเป็นของใครนะครับ น้องวัวนะครับ นี่ครับทุกคน มีคนคุยกันฝั่งนู้นครับ ไม่รู้ว่าใช่น้องปีโป้หรือเปล่าครับทุกคน ตอนนี้เหมือนว่าผมจะหลงป่าหรือว่าน้องปีโป้หลง ผมไม่รู้นะครับ ไปคนละที่นะครับ ตอนนี้หากันไม่เจอแล้วครับทุกคน เหมือนมีเสียงกระเดียงวัวทางนู้นครับ เยอะมาก นี่ ครับทุกคน ตอนนี้เหมือนฝนจะตกครับ แต่ผมกับน้องปีโป้ยังตามหากันไม่เจอเลยครับทุกคน ไม่รู้ว่าน้องปีโป้กลับไปรอที่รถหรือยัง หรือว่าอยู่ไหน ผมยังไม่เห็นนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะพยายามเดินกลับไปที่รถครับ เผื่อน้องเขารอผมที่รถครับ ตอนนี้เราก็เดินหลงจากกันนะครับทุกคน เดี๋ยวหาทางกลับก่อนนะครับทุกคน ยิ่งเป็นป่าต่างถิ่นนะครับ ผมไม่เคยมานะครับทุกคน ป่าต่างถิ่นครับ เพิ่งมาเป็นครั้งแรกครับ เดี๋ยวหาทางกลับทางเดิมครับที่มาเมื่อเช้านะครับทุกคน เนี่ยมืดมากๆครับตอนนี้นะครับ เหมือนฝนจะตกครับทุกคน นี่ครับผม ผมต้องรีบนะครับทุกคน เพราะว่าเหมือนฝนจะตกนะครับทุกคน บริเวณนี้มืดมากๆครับตอนนี้ เหมือนฝนฟ้าจะตกนะครับทุกคน เดี๋ยวหาทางกลับนะครับ มืดฟ้ามืดฝนมากครับทุกคน ตอนนี้นะครับ ไม่รู้ว่าน้องเขาอยู่ตรงไหนนะครับตอนนี้ เดี๋ยวลองกลับไปดูที่รถนะครับ ไม่รู้ว่าน้องเขาไปรอที่รถหรือยังครับ ตอนนี้ผมเห็นทางเดินนะครับ นี่ครับ นี่ โอ้โห เดินป่าแบบนี้ก็อันตรายนะทุกคน จริง หลงจากกันนี่ครับ หากันวุ่นวายนะครับ หากันไม่เจอ นี่ครับ ตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึง ที่จอดรถผมครับ แต่ ผมไม่เห็น น้องปีโป้นะครับทุกคน ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนนะ เดี๋ยวผมจะรอน้องปีโป้ที่นี่สักพักนะครับทุกคน เดี๋ยวยังไง ถ้าเขา กลับมา ตามหาผมที่รถก็จะเจอผม เดี๋ยวผมก็จะนั่งรอก่อนครับ นี่ครับทุกคน ผมก็ได้เห็ดเยอะพอสมควรนะครับทุกคน นี่ครับ แต่ปัญหาก็คือ น้องปีโป้ครับทุกคน ยังไม่กลับมาสักทีนะครับ เราหลงจากกันนะครับทุกคน นี่ครับเราได้เห็ดเต็มกระปุกนี่แล้วทุกคน แต่ปัญหาก็คือเราไม่เจอน้องปีโป้นะครับ น้องปีโป้อยู่ที่ไหนยังไม่รู้นะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะนั่งรออยู่บริเวณนี้นะครับทุกคน เผื่อน้องโป้กลับมาที่รถนะครับทุกคน ถ้าไม่กลับมาเราก็ จะออกไปตามหานะทุกคน โอเคนะครับทุกคน ครับทุกคน ผมก็รอประมาณ เป็นชั่วโมงนะครับ ยังไม่มานะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ขับมอเตอร์ไซค์ลงไปข้างล่างครับเผื่อผมเจอน้องนะครับทุกคน เพราะว่า เมื่อกี้เราก็แยกทางจากการก็บริเวณข้างบนนี้เองครับทุกคนเผื่อน้องเดินกลับไปก่อนครับ โอเคนะครับทุกคน นี่ครับทุกคน โชคดีมากครับ ตอนนี้เจอน้องครับ น้องเดินลงมาจากสันเขานู่นนะครับทุกคน ดีครับผมเดินลงมาเดี๋ยวผมขับมอเตอร์ไซค์มา นี่ครับ ดูเขาได้เห็ดกี่ดอกครับ ด้านเนี้ย ด้านนี้เป็นเบลอ บ้านเนอะ สองคน ด้านนี้คุณเอาเบนะ ฮะ ด้านนี้คุณเอาเบนะ ดูนะครับดูได้กี่อัน <laughs> ได้เห็ดเยอะมากครับทุกคนดูของผมนะครับเต็มเลยครับ โอ้ย ไม่มีเห็ดหรือเปล่าครับเห็ดเยอะครับแต่ไม่กล้ากินนะครับเห็ดที่กินได้
วีนั่นแหละ
ดูเลยครับดูสิครับดอกใหญ่ นี่ครับทุกคน กลับมาเจอกันแล้วนะครับ นี่เละหมดเลยครับเห็ดอะไรไม่รู้
หลงทางตั้งนาน
หลงทางตั้งนานกว่าแต่ก็ไม่เจอ โอ้โห ตลกมากครับ ดีนะครับที่กลับมาเจอกันที่นี่นะอุ้ย ข้าเดือบุ เทพรัตน์
ที่เกีย
เนี่ยคือเกคือแบบ ครับทุกคนตอนนี้ เราเดินมาเจอ เห็ด เพาะนะครับทุกคนนี่นะครับเห็ดเพาะครับ ลูกยังไม่ใหญ่นะครับทุกคนนี่ครับยังเล็กอยู่นะครับ นี่ใช่หมดเลยนะครับทุกคน นี่ครับนี่โอ้โหมีนะครับทุกคน นี่ครับทุกคนเห็ดเพาะนะครับ เห็ดเพาะนะครับนี่ แพงนะครับทุกคน อุ้ยโปะ <laughs> กูแต่ว่าดอเลยเลย เอามาเลย เสีย อีโอ้นี่ไง
โอ้ย
โอ้โห นี่ครับ เห็ดเพาะนะครับทุกคน เปิดไม่ใช่โปะที่เนี่ย โอ้โอ้ข้างหลังเลย อีโอ้
แล้วพอดูเนี่ยนะ
ทอดซอยโปะ นี่ครับเห็ดเพาะนะครับทุกคน ก็ เปิดมาเช็คคูณแล้วสิ นี่ครับเอาเรื่องของโคราชเอ้ยบอกที่ไร
จะใครไปเนี่ยก็โดดหรอ
เอาบอกที่ไรโปะเอาทอดซอยนี่ เอาได้ป่ะนี่
ในคลิปเปว่าจะทีเลย
นี่นะครับทุกคน เห็ดเพาะนะครับ นี่ทุกคนมาดูกันครับทุกคนนี่เห็ดเพาะนะทุกคน นี่เห็ดเพาะ ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยทุกคน น่าจะมีอยู่นะครับบริเวณนี้ผมว่า รู้สึกว่าจะเห็นลูกใหญ่ตรง นี่ลูกใหญ่ๆนี่เห็ดเพาะครับ เมื่อกี้มันมีที่นี่อีกลูกหนึ่ง นี่ครับ โอ้กำลังออกใหม่ๆทุกคน นี่นะดอกนี้ต้องดอกนี้ยังเล็กอยู่นะครับนี่ เดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวหากันแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน ดูว่าเราจะเจออีกไหม นี่ครับทุกคน นี่ครับลูกใหญ่ๆทั้งนั้นครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปหากันต่อนะทุกคนโอ้ย ครับทุกคน เห็ดเผาะมีไม่ค่อยเยอะนะครับได้ ก็ละไม่เกิน10 ลูกนะครับ มีไม่ค่อยเยอะมีนิดเดียวครับ ตั้งใจหามากครับแต่ไม่เยอะ เดี๋ยวว่าผมจะเตรียมตัวกลับนะครับเดี๋ยวรอ น้อง เขาแป๊บหนึ่งนะครับ อยู่ฝั่งนู้นนะทุกคน โอเคนะครับ ครับทุกคน ตอนนี้ฝนก็ตกแล้วนะครับ ผมว่าผมจะกลับแล้วนะครับ น้องก็ขึ้นไปรอข้างบนนู่นก่อนนะครับ โอเคนะครับ วันนี้หาเห็ดนะครับ ก็ได้คนละนิดคนละหน่อยอันนี้ครับ ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับทุกคน ที่จริงเห็ดกอแดงเยอะมากนะครับ แต่เราไม่เก็บกันนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้กินกันนะครับ ทุกคน เห็ดกอแดงครับ เห็นเยอะมากครับทุกคน เห็ดกอแดง แต่ไม่ค่อยได้กินกันครับ ก็เลยไม่เก็บนะทุกคน โอเคนะทุกคน ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ ว่าผมจะพาเพื่อนพี่ไปไหน ก็รอติดตามรับชมนะครับทุกคน ตอนนี้ฝนตกนะครับทุกคน โอเคนะครับ บ๊ายบายครับ